สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวเด่นประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แล้วก็ยังคงอยู่ด้วยกันค่ะกับดิฉันนุชเยาวเรศมณีพันธ์ค่ะ
ค่ะและดิฉันนะคะ นางสาวปิยนุชเอียดเจริญ นักศึกษาชั้นปีที่สี่ค่ะ หลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิต คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ ก็เป็นนักศึกษาฝึกงานค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาดำเนินรายการนะคะแทนดีเจปอของเรานะคะอีกหนึ่งเดือนนั่นเอง เนื่องจากว่าดีเจปอของเรานั้นเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ แต่ว่าเดือนนี้นะคะเราก็ยังคงนะคะมีกิจกรรมโครงการต่างๆนะคะที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรับชมบรรยากาศกันนะคะที่เจ้าหน้าที่ของเราได้ลงพื้นที่ดำเนินกิจกรรมต่างๆนะคะน้องนุชเนาะ
ค่ะ
เอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวเรานะคะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปรับชมบรรยากาศกิจกรรมโครงการต่างๆของเดือนนี้กันค่ะ ไปเริ่มต้นนะคะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์เดือนนี้นะคะซึ่งเป็น ห่วงของการเลือกตั้งท้องถิ่นนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องราวของการเลือกตั้งเทศบาลนะคะการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลแล้วก็นายกเทศมนตรีนั่นเองนะคะในส่วนของเทศบาลนครสงขลานะคะเราก็ได้ มีการเปิดรับสมัครรับเลือกตั้งนะคะกันไปแล้วเราไปรับชมบรรยากาศในวันรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครสงขลาแล้วก็นายกเทศมนตรีนครสงขลากันค่ะ ตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นของเทศบาลและคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครสงขลาได้มีการประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครสงขลาและให้มีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครสงขลาในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีการเลือกตั้งพร้อมกันทั่วประเทศ เทศบาลนครสงขลาจึงได้กำหนดเปิดรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครสงขลาและนายกเทศมนตรีนครสงขลาเมื่อระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งบรรยากาศการรับสมัครเป็นไปอย่างคึกคัก มีผู้สมัครรับเลือกตั้งเดินทางมาสมัครทั้งสิ้นจำนวน ห้า ทีม และมีผู้สมัครอิสระเป็นสมาชิกสภานครสงขลา อีก หก ราย ในส่วนของเขตการเลือกตั้งของเทศบาลนครสงขลาได้แบ่งเขตการเลือกตั้งออกเป็น สี่ เขต ซึ่งมีสมาชิกสภาเทศบาลนครสงขลาได้เขตละ หก คน และมีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมดจำนวน เก้าสิบสี่ หน่วยเลือกตั้งนะคะ ซึ่ง ในห่วงระหว่างการรับสมัครนะคะเรียกว่าวันนั้นคึกคักมากมีทั้ง ผู้สมัครนะคะที่มาสมัครรับเลือกตั้งเองรวมไปถึงมีกองเชียร์นะคะต่างๆนะคะที่มาให้กำลังใจในส่วนของผู้ที่สมัครรับเลือกตั้งนะคะก็ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด นี้นะน้องนุชนะก็จะมีการจัดการเลือกตั้งเกิดขึ้นนะคะพี่น้องชาวบ่อยางของเราก็อย่าลืมนะคะไปใช้สิทธิ์
ค่ะ เลือก เลือกตั้งกัน
ใช้กันเยอะๆนะคะ
ค่ะ
ออกไปใช้สิทธิ์เลือกคนดีเข้ามาเป็นตัวแทนของเราเนาะในการเข้ามาบริหารนครสงขลานะคะนั่นคือข่าวแรกค่ะที่นำมาฝากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมกันในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะเราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะ
ข่าวที่ ค่ะข่าวที่สองของวันนี้นะคะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด และวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าหน้าที่ส่วนการโยธา สำนักการช่าง เทศบาลนครสงขลา ลงพื้นที่ดำเนินการซ่อมแซมผิวจราจร บริเวณถนนชัย เพชรมงคล ถนนไซบุรี ซอย สามสิบเก้า ซอยเชื่อมระหว่างถนนไทรงามกับถนนสะเดา และซอยเชื่อมระหว่างถนนสวนหมากกับถนนวิเชียรชม เพื่อให้ประชาชนที่ใช้เส้นทางบริเวณดังกล่าวในการสัญจร มีความสะดวกและมีความปลอดภัยในการเดินทางมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะก็เป็นในส่วนของการดูแลด้านโครงสร้างพื้นฐานนะคะถนนคูระบายน้ำไฟฟ้าส่องสว่างต่างๆนะคะซึ่งเทศบาลนครสงขลาของเราเนี่ยค่ะก็ต้องการที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ใช้เส้นทางสัญจรที่ดีนะคะมีความปลอดภัยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพี่น้องชาวบ่อยางของเรานะคะหรือว่าคุณผู้ชมนะคะพบเจอพบเห็นนะคะเกิดถนนชำรุดนะคะตรงไหนก็แจ้งเข้ามายังเทศบาลนครสงขลาได้เช่นเดียวกันนะคะเราก็จะลงพื้นที่เนาะไปดำเนินการซ่อมแซมปรับผิวจราจรให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้รับความสะดวกสบายกันมากขึ้นนั่นเองนะคะ เอาละเราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะซึ่งในช่วงนี้แม้ว่าเราจะเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะคะแต่ว่าเรื่องราวของโรคติดต่อหรือว่าโรคไข้เลือดออกนะคะตามชุมชนก็ยังคงพบเจอได้อยู่นะน้องนุชนะในช่วงนี้นะคะเทศบาลนครสงขลานะคะโดยศูนย์บริการสาธารณสุขของเรานะคะก็ได้ลงพื้นที่นะคะไปให้ความรู้นะคะแก่นักเรียนในโรงเรียนต่างๆนะคะในเขตเทศบาลนครสงขลาเองนะคะเราไปรับชมบรรยากาศกันค่ะ
ค่ะ
เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการสาธารณสุขสระเกศลงพื้นที่จัดกิจกรรมให้ความรู้หน้าเสาธงแก่นักเรียนในเขตเทศบาลนครสงขลา เรื่องโรคติดต่อและโรคไข้เลือดออก พร้อมทั้งดำเนินการสาธิตการสุ่มตรวจและสำรวจลูกน้ำยุงลายตามภาชนะต่างๆภายในโรงเรียน ณ โรงเรียนชัยมงคลวิทย์ เพื่อเป็นการให้ความรู้ด้านการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อในโรงเรียน อีกทั้งเพื่อวางแผนการปรับปรุงสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ทั้งในห้องเรียนและบริเวณโดยรอบ เพื่อให้มีสถานที่โปร่ง โล่ง อากาศถ่ายเทสะดวก ไม่มีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนั่นเองนะคะ เราก็ต้องตัดตอนนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยไม่ให้ยุงลายสามารถไปวางไข่ได้นะน้องนุชนะ ถ้าเกิดว่าจุดไหนที่พบเจอมีแหล่งน้ำขังอยู่นะคะ หรือว่ามีภาชนะนะคะ ไม่ไม่เฉพาะในโรงเรียนเนาะ ตามบ้านเรือนของประชาชนก็เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าพบเจอมีแหล่งน้ำขังหรือมีภาชนะที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนาะ เราก็คว่ำซะนะคะ อย่าให้มีน้ำขังหรือว่าตาม โอ่งน้ำอ่างบัวนะคะ เราก็หมั่นล้างแล้วก็ขัดบ่อยๆนะคะ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลายนั่นเองนะคะ
ค่ะต่อกันข่าวที่สี่ของวันนี้นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าหน้าที่ส่วนการโยธา สำนักการช่างลงพื้นที่ดำเนินการซ่อมแซมทางเท้าชนิดตัวหนอน บริเวณถนนเก้าแสนชลาทัศน์ หลังตรวจสอบพบความชำรุดเสียหายเพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัยและป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นกับประชาชนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะ ซึ่งเราได้พบเจอนะคะว่า ทางเท้านะคะชำรุดแล้วก็มีพี่น้องประชาชนแจ้งเข้ามานะคะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ของเราก็ไม่นิ่งนอนใจละค่ะ ลงไปดำเนินการซ่อมแซมให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็ อย่างที่บอกค่ะ เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะคะ เราอยากให้พี่น้องประชาชนของเราได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นจริงๆนะคะ นี่คือกิจกรรมนะคะต่างๆที่เราสรุปนะคะเด่นๆมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันจริงๆแล้วมีกิจกรรมอีกมากมายนะคะ
ค่ะ
สามารถไปติดตามได้ที่ช่องทางต่างๆของเทศบาลนครสงขลานั่นเองนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะทิ้งท้ายกันไปนะคะในรายการสรุปข่าวเด่นนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ อย่างที่เรารู้ว่า เดือนนี้เป็นช่วงของ การเลือกตั้งท้องถิ่น การเลือกตั้งเทศบาลนะคะ ก็อยากที่จะมาฝากคุณผู้ชมนะคะว่าอย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะ
ค่ะ
ในวันที่เท่าไหร่คะน้องนุช
ยี่สิบแปด มีนานั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมพกอะไรกันไปบ้างคะ หนึ่งเลย บัตรประจำตัวประชาชน
ค่ะ
ถามว่าบัตรประจำตัวประชาชนหมดอายุใช้ได้ไหม ใช้ได้นะคะ บัตรประชาชนหมดอายุใช้ได้ หรือนะคะ จะเป็นบัตรหรือหลักฐานอื่นใดที่ทางราชการออกให้ โดยจะต้องมีรูปถ่าย แล้วก็เลขประจำตัว สิบสาม หลักอยู่ด้วยนะคะ อย่างเช่นใบขับขี่นะคะ หนังสือเดินทางหรือว่าพาสปอร์ตนะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่านะคะ พี่น้องประชาชนนะคะในพื้นที่ตำบลบัวยางของเราเนี่ยไปตรวจสอบบัญชีรายชื่อนะคะเรียบร้อยแล้วได้รับหนังสือแจ้งเจ้าบ้านแล้วให้ตรวจสอบเลยค่ะว่าในทะเบียนบ้านของเรานะคะสมาชิกในครอบครัวของเรามีชื่อเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือเปล่านะคะหากพบว่ามีรายชื่อตกหล่นหรือว่ามีรายชื่อเพิ่มเติมเข้ามานะคะ
ค่ะ
มาแจ้งสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลนครสงขลานะคะเพื่อเพิ่มชื่อหรือว่าถอนชื่อออกจากทะเบียนบ้านของเรา ตั้งแต่บัดนี้เลยค่ะไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะย้ำกันนะคะออกไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะคะเลือกคนดีเข้าไปบริหารนครสงขลานะคะ
ค่ะ
เอาล่ะน้องนุช ก่อนที่จะทิ้งท้ายกันไปจริงๆสำหรับช่วงนี้นะคะฝากติดตามนะคะช่องทางการประชาสัมพันธ์ของเทศบาลนครสงขลานะคะซึ่งเรามีหลากหลายช่องทางนะคะให้ได้ติดตามให้ได้รับชมกันนะคะนั่นก็คือช่องทางที่หนึ่งเลยค่ะเว็บไซต์เทศบาลนครสงขลานะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สงขลาซิตี้ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะช่องทางที่สองนะคะเป็นช่องทาง Facebook นะคะของเทศบาลนครสงขลานะคะเข้าไปที่ หน้า Facebook นะคะของคุณผู้ชมเองแล้วก็เข้าไปที่ค้นหาค่ะแล้วก็พิมพ์ง่ายๆเลยเทศบาลนครสงขลาสงขลาซิตี้นะคะช่องทางที่สามนะคะก็จะเป็นช่องทาง YouTube ค่ะซึ่งสามารถรับชมพวกเราได้ด้วยนะคะก็ไปที่เทศบาลนครสงขลาสงขลาซิตี้เช่นเดียวกันนะคะส่วนใครมีเรื่องที่อยากจะสอบถามอยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะก็อีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือช่องทางของ
ค่ะ
ไลน์ Official Account หรือว่า ไลน์ แอด ของเทศบาลนะคะก็เข้าไปนะคะเพิ่มเพื่อนกันได้นะคะที่ แอทสงขลาซิตี้นะคะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะก็คือจุดปฏิบัติการเรียนรู้วิทยุชุมชนเทศบาลนครสงขลา เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะทุกๆช่องทางสามารถสื่อสารสามารถติชมทุกๆอย่างได้เลยนะคะก็ฝากกันไว้ด้วย
ค่ะ
สำหรับเดือนนี้ค่ะคงจะต้องนะคะ แค่นี้นะคะสำหรับข้อมูลต่างๆนะคะรวมไปถึงกิจกรรมที่สรุปมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เอาเป็นว่าคงจะต้องลาคุณผู้ชมกันไปแล้วนะคะอย่าลืมย้ำกันอีกรอบนะคะช่วงนี้ถึงแม้ว่าใกล้เลือกตั้งแล้วนะคะ เรื่องราวของการเลือกตั้งก็จะต้องอยู่ภายใต้ของสถานการณ์โควิดอยู่นะคะออกไปใช้สิทธิ์ก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะแล้วก็ช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็สวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่ห่างกันไว้แล้วก็หมั่นล้างมือแล้วก็อย่าลืมใช้แอปพลิเคชันไทยชนะนะคะวันนี้เราสองคนคงจะต้องลาคุณผู้ชมกันไปก่อนเจอกันได้ใหม่สรุปข่าวเด่นเดือนหน้าค่ะเดือนมีนาคมวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ